สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามากำลังรวมตัวกันอยู่นะคะ ทุกคน นี่ อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เจ้าของรถฟูโซ่ใช่ไหมคะเนี่ย เอามาแลกกันค่ะเอามาแลกกัน สวัสดี โอ้ยใจเออุ้ยใจเอสวัสดีค่ะ
ไหน ไหน สวัสดีค่ะ
โอ้ยหนูกำลังจะขึ้นไป
โอ้ ไหนไปรวมตัวสาวๆหน่อยสิ
โอ้เกิน
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป
เดี๋ยวหนูขับให้เอง
หนันมาทางนี้มาทางนี้
สวัสดีค่ะเกิน
เยี่ยเยี่ย
โอ้สวัสดีจ้า อืม
อุ้ยหน้าแตง
น้องหญิงเหรอ
หน้าแตงใหญ่ไหมหน้าแตง
สวัสดีค่ะ
พี่แซมอย่าหน้าแตงจะใหญ่
โอ้ยวันนี้โอ้ ฮะ
หน้าแตงจะใหญ่
หน้าตาจะใหญ่เหรออืม
อย่าถ่ายแตงคนแรกเดี๋ยวหน้าใหญ่
โอ้ อันนี้ทำไมสาวๆมาเยอะเลย อ่ะเปิดบ้านออก
ยึดครองไงยึดครองรถนี้แล้ว
เป็นไร ฮะทำไมเซ็กครับสาวมาเยอะเถอะ ฮะ
รถนี้มีแต่สาว
โอ้มีแต่สาวๆเลยนะ จะไปไหนครับนี่
สาวสาวสิ
ฮะ
ไม่บอก
ไปทำบุญค่ะ
ไปลงมอซอไหนอะไรนะจ๊ะ
ไปทำบุญค่ะ
อะอะไรเลยคะ
โอ๊ย แซมแกล้งแต่คนอื่น
อะไร ฮะอ้าวทำไมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาบ่อยจังไอเซ็กนี่ฮะ
ๆอุ้ย โอ้เกิน
เป็นหน้าเป็นตาบ่อยอะไร
เปลี่ยนตาเปลี่ยนตาบ่อย แล้วเป็นไรนี่แล้วเป็นไรนี่เป็นอยู่คนเดียวเนี่ยฮะถ่ายตอนไหนก็เป็นอยู่คนเดียวเนี่ย
เขิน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 
ผีพม่าเนี่ย
เขินเหรอ
ไม่เดี๋ยวอื่นเห็นเต็มหน้าเดี๋ยวคนดูเยอะ
เป็นไร
เดี๋ยวคนดูเยอะ
ยี่ เอาไม่ได้เอาการบ้านมาทำเลยนี่
ไม่ไม่มี
ฮะ โอ้ไม่มีเหรอ สามชายเพิ่งไหม
ไม่ได้
นี่ไงนี่ไงน้องนนท์
โอ้สาวเยอะนะพี่น้อง
โอ้เกิน
ไหนจะไปนั่งกับสาวๆอย่าไปเบิ้ง
สาวๆมีแต่สวย
สาวๆอย่าไปสิ
โอ้สาวๆอีกแล้ว
วันนี้จะมานั่งกับสาวๆนะ อู้อันนู้นสาวไหนหนู อู้สาวไหนนี่ อู้สาวไหนครับเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อู้
หนูปิดอันนี้ไม่ได้อ่ะ
หนูปิดทำไมเหรอ
เอา
โอ
ๆใส่กันเอง
้
ใครกันเลย
อันนี้ชื่ออะไรจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อชื่อสมหญิงค่ะ
ชื่ออ๋อ
อะไร
ถามคนนี้
ถามคนนี้แล้วมาตอบอะไรเขาทำไม
สมหญิง ชื่อสมิง
สมมิงอันนี้อันนี้ละคะ
สมแตงสม
สมหญิงค่ะ
อ๋ออันนี้สม
แตง
สมแตง
แตงว้าย อันนี้วัยรุ่นเมกานะพี่น้อง
เออ
วัยรุ่นเมกานะ ว้า
ไอ้ยี่
ใครใครน่ารักกว่ากันนี่ใครน่ารักกว่ากัน
โอ้เทียบกันไม่ติดเลย
หนูอะไรต้องหนูละ
โอ้เย้
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ตั้งหนูแล้วเหรอ
ค่ะ
ไปรุ่นเมกอะ
ยิงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุสิบเก้าค่ะ
อายุสิบเก้าหรอ
โอ้ยหนูหนูหน้าหนูหน้าแก่
โสดนะคะยังไม่มีแฟน
อ๋อโสดนะคะยังไม่มีแฟนพี่ก็โสดนะเอ้าอี
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
เปิดรับเปิดรับสมพิง
มีวาร์ปไหมมีวาร์ปไหม มีวาร์ปไหม
เยี่ย
อีเอ้าเอ้าเอ้าเขินทำไมเนี่ย
ไม่พูดพี่ไหม
มีมีวาร์ปไหม มีวาร์ปไหม อาจ้างสิบบาทนะขอวาร์ป
โอ้ยจ้าสิบบาทด้วย
ตั้งสิบบาท
เอา
บาทเองไม่มีหรอก
เอา สิบบาทเองไม่มีหรอก อะไรนี่
เอาก็อยากหัวเราะด้วยเนาะ
ก็อยากหัวเราะทำไมไม่ไอ้เซ็กทำไมไม่รับสาวมาเยอะกว่านี้วะ อะไรนี่อะไรนี่เป็นไรนี่แล้วเองเป็นไรเกินอะไร
เขิน
เดี๋ยวออกโชว์กล้องกันว่ะ
อืมเดี๋ยวได้หนึ่งวันห้าพันวิวอีกเนาะเหมือนคลิปนั้นน่ะ
เออ อ่ะอันอันนี้อันนี้อะไรครับนี่
อีหยัง
อันนี้
คุณคุณเป็นไรคุณเป็นไร
อะไร
หมื่นหนึ่งหมื่นวิวไหมนี่
โอ้เป็นเป็น
หืม อันนี้วันรวมตัวสาวๆนะไปนู่นก่อนจะถ่ายรูปแล้ว ไหนไหนไหน ไหน
มาดันหัวเราะให้ชูหัวเราะ
เอา อย่าไปนี่อย่าไปนี่ไปใกล้ๆกันหน่อยวะเออ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
โอ้เกิน
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์แต่ละคนเลย
ไม่ได้
เป็นรายบุคคลเลย
ไม่ได้
อันนี้อันนี้เป็นไร
อุ้ยอย่าซูมหน้าใกล้
อันนี้เป็นเป็นอะไรกับน้องแซคครับ
เป็นเพื่อนกัน
ยา
เฮ้ยพี่แซคมาดูแล้ว
น่าเกลีย ดน่าเกลียด เป็นเพื่อนเหรออืม
เป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้อง
แค่พี่น้องไม่ร้องนะครับ
แค่พี่น้องมาลองแล้วค่ะ
แค่พี่น้องไม่ร้องนะครับ ร้องไหมเนี่ย ร้องไหม
อย่าถ่ายใกล้เด้อเดี๋ยวหน้า
ลองไหม
เอ้
บาน
ย
ลองไหม
ร้องทุกคืน
ร้องไหมเราร้องไหม
ไม่
ลองสักคืนไหม
อ่ะแล้วแล้วอยู่กับไอ้เซ็กนี่ร้องไหม ร้องหิวขนมไหมร้องหิวขนมไหม
ร้องไห้ร้องไห้นะ
ร้องหิวขนม
ไม่
เอาไม่เหรอ น้องหญิงเหรอจ๊ะ
เฮ้ย
ทำไมคะ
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 อันนี้อันนี้มีแฟนยังนี่มีแฟนยังนี่
ไม่มีแฟนค่ะโสด
ไม่มีแฟนค่ะ
อ้วก
โสดมาสิบเก้าปีแล้ว
ป้าโสดมาสิบเก้าปี ที่ว่าโสดมาสิบเก้าปี
โสดตั้งแต่เด็ก
อืม
อุ้ย
อืม
โอ้ยเขิน
อะไรนี่เอ็งเอ็งเป็นอะไรนี่นะอันนี้ก็อันนี้สาวบ้านไหนเนี่ย
เป็นไร
สารประสาท
ทุกที่เลยทุกที่เลยสามทุกที่เลย
ทุก โอ้ขับรถเป็นอย่างไหนว่าจะขับรถ
เอ้ย
อืม
วันนี้ใส่ใส่อีดมาเนาะตอนแรกว่าจะใส่ฟีน
ฮะ อุตส่าห์สอนขับรถแล้วขับรถเป็นอย่าง
อ๋อคนสอนขนาดนี้แล้วนะทำไมจะขับไม่เป็น
อ่าแล้วไม่ขับมาได้ขับไหม
น่าจะขับอยู่นิดนึง
น่าจะขับเหรอ
yeah
อืม น้องยิงขับรถเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
โอ้นู่นนี่เดี๋ยวพี่สอนเนี่ย
เอ้ย
อี
ไม่ค่อยเล
เอ้ย
ย
เฮ้ยแต่รถไอ้แซกมันหนักอยู่เนาะหนักหัวไหมหนักหัวไหมแบ่งไปขึ้นคันนู้นบ้างก็ได้นะคันนั้นอ่ะ
หนัก ไม่
คณะว่างเหรอคะ
อืม คันนั้นว่างบอกบอกว่างด้วย
ไอ
ใครใคร
แก้ว
ใครมีกระโถนบ้าง
อะไรเอ็งจะทำไม
ทำไมจะอ้วกเหรอ
มัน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 ติดคอ
น้องมิ่งน่าเกลียด
เอา
เออ
ดูดูความรัก
อุ้ยอันนี้สาวมาจากไหนเองเนี่ยโอ้อุ๋งอุ๋งน่ารักอ่ะอู้มากับ
ความรัก ความรัก
ไอฮิงนะอืมไปแล้วครับโอ้ แล้วร้านนี้ไหนจ๊ะนี่ไหนจ๊ะ
นี่แหละจ้ะ
ฮะ เอารู้ๆกันอยู
อ๋อ่รู้ๆกันอยู่โอ้คนดังตัวนี้คนดังคนดังนี่
โอเกิน
กินข้าวยังเนี่ยกินข้าวยัง กินข้าวยังจ๊ะ
ยัง
น้องน้อง
ยัง
น้องสมแตง
ได้
อุ้ยเสือหัวไหม
น้องสมแตงยังไม่กินข้าวเหรอ
ยังไม่
อ๋อแล้วสมหญิงกินข้าวยัง
โอ้นู่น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 
ยังค่ะ
ยังค่ะ
โอ้มีผู้บ่าว
ผู้
อุ้ยผู้บ่าวเยอะ
นำดิอุ้ยผู้
บ่าว
แยะเลยนะ
บ่าว
อุ้ยเห็นผู้บ่าวไม่ได้เลยพวกนี้โอ้
อ๋อ
เอาเอาเอา เอาเอา
มือไวมาก
แต่ผู้บ่าวนะ เห็นผู้บ่าวเดินผ่านในกรีดกราดกันใหญ่เลยนะพี่น้อง
ผู้บ่าว
อี
ว้าวว้าวเลย
อี อี ร้ายนะ
พูดเล่นพูดเล่นเฉยๆดอกแมน
อี เหรอ ได้เงินไปทำบุญยังนี่
อัน
ทำแล้วค่ะ
ได้เงินไปทำบุญยังฮะ
ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วเหรอ
มันง่ายกว่าตรงไหนวะเนี่ย
ว่าแต่ยังไม่ทำ
บอกว่าจะขอจากพี่แซม
เออใช่ต้องขอจากพี่เซมพี่เซมรวยมากเลยนะเนี่ย
เออ
ไหนพี่เซมมีห้าบาทไหม
เดี๋ยวมีมีตัวมีติดตังติดตัวอยู่แบบนั้นอ่ะ
นี่ไง นี่นี่เต็มเลยนี่
ไม่
ยาสูบหรือเปล่า
ไม่ใช่ จะบ้าเหรอ
จะบ้าเลยเต้า
ไอ้บ้า
ทำไมพี่แซมบวบบิดจัง
ยังไง ทำไมเรียกว่าไอ้เต้าเหมือนไอ้เต้าตรงไหนไม่เห็นน่ารักเลย
อะไรนะ
ทำไมพี่แซม
ไม่เต้า
แท้
อิ่มไหม
อะไรนะพี่หญิง
เรียกไอ้เต้ายังไงไม่เห็นน่ารักเลย
อุ้ยแล้วพี่หญิงน่ารักจังเลย
สมบูรณ์มาก
ก็คนมันสวยอะเนาะ
อืออืออือ
มีองค์
ไหนไหนเอาให้แน่ชัดซีโสดไหมนี่
โสดค่ะ
โอ้ย
โสดเหรออุ้ย
โอ้ยอุ้ยขอขอขนมจีบหน่อยค่ะ
เอาซาลาเปาไปแทน
อุ้ยจะอ่อนเข้า
อันนี้ล่ะ
อันนี้อะไรนี่เห็นอื่นขึ้นรถมาด้วยก็อยากขึ้นตามอื่นเนาะ
ง่วงขึ้นมาก่อนแล้ว
ใช่เหรอ บ้า
ขึ้นแล้วก็ลงไปแล้วก็ขึ้นมา
โอ้ท่านเรียกท่านมาสิท่านสับเรือไหม
เด็กขันปะ
ฮัลโหล เอ้ยไปใส่ สายปวดนะพี่น้อง
พี่แซม
อะไรนะเองว่าพี่เมาเนี่ย
ใช่พี่ไปเติมมาใช่ไหม
ดีดเนาะ
ไปเติมมาใช่ไหมบอกมา
เฮ้ย ก็พี่ไปเติมมาเองนั่นแหละเอง
อุ้ย ไม่ไหวเลย
เฮ้ย
ไอ้เต้าความรัก
เกิน อันนี้ก็กรีดการ์ดจังเลยเนี่ยผัวไม่อยู่นี่ก็กรีดการ์ดจังเลยนะ ผัวไม่อยู่นี่กรีดการ์ดนะ
บ้าเป็นพี่น้องกัน
อุ้ยสีสีดำ
อะไรนะ
เป็นพี่
พี่
นี่น่ะ
น้อง
น้อง
อะไรนะ
เป็นพี่น้อง
จะว่าสีดำเหรอ๋
อ อพี่
สีดำนี่
สีม่วง
น้องเออเนาะ
สีม่วงนี่อ๋อเราไม่เห็นสีดำ
เออพี่ไม่อยู่นี่กรีดการ์ดจังเลยนะ
มันออกม่วงๆดำ
เออพี่แซมบอก
เห็นผู้ชายนี่ว้าย
หาเซล
อ๋อแล้วปิดปากทำไมเนี่ย
ยิ้มอะไร
ยิ้มอะไร แจ๋ว โอ้มีแต่วินเทจเลยนะใช่ไหม
วินเทจ
วินเทจวินเทจ
ทรงโจรแต่โดนใจแล้วเนี่ย อ๋อไม่โจรหรอก
เซอร์เซอร์แต่โดนใจ
ไหนไหนมีบ้างไหมจ้างสิบบาทนะ
เจ้าสิบบาทด้วย
ไปไปไป
หืม
ไป
รู้จักแต่งหมดแล้ว
อ๋อเอ๊ะรู้จักแตงหมดแล้ว
พี่หญิงอ่ะพี่หญิงอ่ะต้องแจกวาร์ป
เออ
โอ้
หน่อยเนาะ
น้องหญิงอ่ะเออ
เนาะพี่แซมเนาะเนาะ
ใช่ เนี่ยจ้างสิบบาทไม่ให้ว่ายังไงเนี่ยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแจกให้ลงลงก่อน
ลงก่อน
มาถึงงานก่อน
ลงไปถึงงานก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปเต้นพี่แซมไปเต้นโชว์
ไปไปเต้น
เอาลงไปเต้นให้ดูหน่อยเลย
เอาไปเต้นไปเต้นรอบ
พี่แซมพี่แซมมาไปเต้น
เออถ้าพี่
จ้าง
มาสองคนเลยเอาไปเต้นสองคน
ไป
พี่แซมพี่แซมไปเต้นได้ได้ร้อยล้าน
เลยจ้างร้อยหนึ่งอ่ะ จ้างร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวหนูจ้างพี่ไปไป
วิว
พี่อะจ้างเองอ่ะร้อยหนึ่งอ่ะ
ไม่พี่แซมต้องไปเต้นเดี๋ยวถ่าย
พี่สอนต้องไปเต นอีกแล้ว เอา
นี่
ทำ
สามใจ
เห็นเห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ ยี่
เห็นผู้ชายเดินมาไม่ได้เลยนะ
เออ
รอบครั้ง
วิ่งหนีเห็นผู้ชายเดินมาไม่ได้เลยนะ
เออ
ยีกรรม
อีกรรม
ถ้ามันเก็บกดยากจัง
อะไรนะ
มันกด
ว้าว
ต้องกดให้ถูก
นี่วันนี้มารวมตัวสาวๆอยู่รถไอ
มันได้ยินไหมข้างนอกอ่ะ
ได้ยิน
แซคเลยนะถ้าใครมา รอบทำบุญรอบไหนนี่ต้องมีสาวๆขึ้นรถนะพี่น้อง นี่ฮะ <laughs> แล้วแล้วแล้วเหงาเหรอ
เงาค่ะ
เหงาเหรอ
เงามาก
แล้ว
มันซูมอ่ะ
เออเหมือนซูมอ่ะเออจริง
จริงอะไร
พี่แซมมาแกงเราแน่นอนเลย
มาแกงอะไร อ่ะอยากให้คนดูนี้กี่วิวอะ
หนึ่งหนึ่งล้าน
เอาหนึ่งล้านวิวเลยเหรอ ถ้าเตงเต้นไปดูนี้ล้านวิวแน่นอนเลย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเยอะเกิน
ต้องต้องมีค่าจ้าง
ใช่เหรอ อันนี้ก็เกินอย่างเดียวเลยนี่ ไม่เคยพอดีเลย
พอดี
อุ้ยซูมผมน้อง
อันนี้ก็หนี
ไปมิ่งไปเต้น
จะมาจะมา
เรียนมาหาพี่แซมอีกแล้วนะวันนี้อี
วันนี้วันเสาร์
อ๋อนี่วันเสาร์อ๋อลืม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 
ไม่ใช่พี่แซมผิดแล้ว
อ๋อ
จำจำคนผิดหรือเปล่า
อ๋อจำคนผิดอีกแล้ว
เออหลายคนเกินเออเกิน
เกิน
เฮ้ยคุณแม่ คุณแม่
เห็นผู้บ่าวยิงไม่ได้เลยนะ
เกิน
เห็นผู้บ่าวยิงไม่ได้เลยนะ
แซวทุกคนที่เดินผ่าน
เสียเสียทุกคนที่เดินผ่านอ่ะจบคลิปให้หน่อยเลยสาวๆทั้งหลาย อ่ะจบคลิปให้หน่อยเลย อ่ะน้องแตง
บ๊ายบาย
สมหญิง
บ๊ายบาย
อ่ะ อ่ะสมมิ่งอ่ะ
สมมิ่ง เก้งเก้งสมบ่
แกงสม
เฟซ เฟซบุ๊กสมหญิงนะคะ
อะไรนะ
เฟซบุ๊กสมหญิง
ไหนขอว่างหน่อยเอาเอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์
โอ้
โอ้
ย
ย พวกเองนี่เอาเอาเอา
โอ้ยเหรอ
สามัคคีกันเกิน
จ้างสิบบาทจ้างสิบบาท
โอ้โห
มา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปผู้บ่าวอยู่หน้าปกเดี๋ยวอายนะ
โอ้
ว้าย
ไม่เกี่ย ว
อ่า
ไหนไหนเอาเอาไหนไหน
เอาเอา
ใจเย็นเด้อ
ไหนไหนไหน
อะไร
แจกมาแจกให้ด้วยแจกให้ด้วย
อะไร อะไร
วิไม่กล้าดูให้ดูเลยนี่ค่ะ
เอาเร็วเอาไหนไหน นี่เหรอ
เอาชัดๆพี่แซมชัดๆ
ว่ากล้องมึงล่ะ
สมหญิงนะอ่ะฮะอ่ะฮะ
มิกว้าว
หอยย้ายให้ดูหน่อยหอยย้ายให้ดูหน่อยอ่ะ
ไฮยะ
เดี๋ยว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 นิ่ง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 
อะไรจ๊ะ
ชอบ
โอ้ย
มีเขากินบ่
อ่ะ อ่ะจบคลิปมาหน่อยเลยจบคลิป
นี่บาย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 
โอ้ย
บายบาย
ฝากติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้าอ่ะฮะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เย้
ยิงทำไปยิงดิ เฮ้ย